พระกุมารสนทนากับพระสารีบุตร วันรุ่งขึ้นพระพุทธเจ้าเสด็จพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์เข้าไปในพระราชนิเวศ พระนางสุปวาสาได้ถวายของควรเคี้ยวควรฉัน ควรลิ้มอันประณีตด้วยพระหัตถ์ตนเอง สิ้นเจ็ดวัน ในวันที่เจ็ด พระนางให้พระโอรสถวายบังคมพระพุทธเจ้า และให้ไหว้ภิกษุสงฆ์ ถ้านับหลังประสูติจะมีอายุเจ็ดขวบ พระสารีบุตรถามพระกุมารว่า พ่อหนู เธอสบายดีหรือ พอเป็นไปได้ ไม่มีความทุกข์อะไรบ้างหรือ พระกุมารตอบว่า ข้าแต่ท่านพระสารีบุตร กระผมสบายดีแต่ที่ไหน กระผมอยู่ในครรภ์เปื้อนโลหิตอยู่ถึงเจ็ดปี พระนางสุปวาสาทรงสดับแล้ว ทรงมีพระทัยสดชื่นเบิกบานว่า ลูกของเราสนทนากับพระธรรมเสนาบดี ลำดับนั้นพระพุทธเจ้าตรัสถามพระนางว่า ดูก่อนสุปวาสา ท่านยังปรารถนาจะมีบุตรอีกหรือ ทูลตอบว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญ หม่อมฉันปรารถนาจะมีบุตรอีกสักเจ็ดคนพระเจ้าข้า พระพุทธเจ้าทรงทราบความแล้ว ทรงเปล่งพระอุทานว่า ทุกอันไม่น่ายินดี ย่อมครอบงำคนผู้ประมาท โดยความเป็นของที่น่ายินดี ทุกอันไม่น่ารัก ย่อมครอบงำคนผู้ประมาท โดยความเป็นของน่ารัก ทุกย่อมครอบงำผู้ประมาท โดยความเป็นสุข อรรถกถาว่านับจากวันประสูติแล้ว ผ่านไปสิบเอ็ดวัน พระพุทธเจ้าและภิกษุสงฆ์จึงเสด็จมาฉันในเรือน ทารกนั้นจึงมีอายุเจ็ดขวบ สามารถถวายบังคมและสนทนาได้แล้ว เหตุที่พระนางได้รับยกย่องว่าเป็นเลิศ อรรถกถาว่าความประพฤติที่ทำให้พระนางได้รับการยกย่องว่าเลิศทางถวายโภชนะประณีต ก็เพราะสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล ไม่ว่าของเคี้ยวของบริโภค หรือเภสัชอันสมควรแก่พระผู้มีพระภาคเจ้า ไม่มีสตรีอื่นที่พึงจัดแจงไว้ สิ่งทั้งหมดนั้น พระนางสุปวาสาใช้ปัญญาของตน บริหารจัดแจง และน้อมเข้าไปถวายโดยเคารพ และในทุกๆวัน พระนางจะถวายสังฆภัตและปาติบุคลิกภัตแปดร้อยที่ ภิกษุหรือภิกษุณีที่เข้าไปบิณฑบาตในเรือนจะไม่มีมือเปล่าออกมา ทรงสละบริจาคอย่างเด็ดขาด ใจไม่หวงแหน ยินดีในการสละ ควรแก่การขอ ยินดีในการให้ และการจ่ายแจกด้วยประการฉะนี้ พระกุมารออกบวชแล้วบรรลุพระอรหันต์ ในการต่อมา พระโอรส คือพระศิวลี ของพระนางสุปวาสา ได้เสด็จออกบรรพชา แล้วบรรลุพระอรหันต์ วันหนึ่ง ภิกษุทั้งหลายสนทนากันว่า พวกท่านจงดูภิกษุผู้มีอุปนิสัยถึงพร้อมด้วยพระอรหันต์เช่นนั้น ยังเสวยทุกข์อยู่ในท้องมารดาตั้งนาน แล้วชนเหล่าอื่นเล่าจะทุกข์มากถึงเพียงไหน ก็ภิกษุนี้ถอนทุกข์ได้แล้ว พระพุทธเจ้าเสด็จมาทรงสดับแล้วตรัสถามว่า ภิกษุทั้งหลาย บุตรของเราพ้นจากทุกข์ประมาณนั้นแล้ว บัดนี้ทำนิพพานให้แจ้งแล้ว แล้วตรัสพระคาถาว่า ผู้ใดล่วงทางอ้อม ลม สงสาร และโมหะนี้ไปแล้ว เป็นผู้ข้ามไปได้ถึงฝั่ง มีปกติ เพ่งหากิเลส เครื่องหวั่นไหวไม่ได้ ไม่มีความสงสัย กล่าวว่าอย่างไร ไม่ถือมั่น ดับแล้ว เราเรียกผู้นั้นว่าเป็นพราหมณ์ พระโอรสคือพระศรีวลี อรรถกถาเอกานิบาตเล่าว่า พระนางทรงคิดว่าตนเองจะต้องตายแน่ เพราะความทุกข์เจ็ดวันก่อนให้การประสูตินั้น รุนแรงมาก จึงปรึกษากับพระสวามีว่า ก่อนจะตาย ดิฉันอยากจะถวายทานตอนยังมีชีวิตอยู่ ขอให้สามีไปเข้าเฝ้าพระศาสดา กราบทูลความทุกข์ และทูลนิมนต์เสวย และขอให้กำหนดพระพุทธดำรัสให้ดี แล้วนำกลับมาบอกด้วย พระสวามีไปเข้าเฝ้ากราบทูลและฟังพระดำรัสแล้ว ส่งมุ่งหน้ากลับพระราชนิเวศ ขณะนั้น พระนางให้การประสูติพระโอรส ง่ายเหมือนน้ำไหลออกจากกระบวย พวกคนที่เฝ้าปรนนิบัติ หัวเราะกันทั้งน้ำตาทีเดียว ครั้นพระสวามีเสด็จกลับมาถึงเรือน ทรงทราบว่าประสูติแล้ว พระโอรสประสูติแล้ว ดับความร้อนใจของพระประยุรญาติลงทั้งหมด จึงตั้งพระนามให้ว่า สีวลี ต่อมาพระกุมารถูกพระสารีบุตรชักชวนให้ออกบวชเป็นสามเณรและบวชเป็นภิกษุตามลำดับ กรรมเก่าที่พระนางสุปวาสาและพระโอรสเคยทำไว้ ท่านว่าในชาติหนึ่ง พระนางสุปวาสา เป็นพระอัครมเหสีของพระราชากรุงพาราณสี ต่อมาพระเจ้าโกศลทรงกรีธาทัพเข้ายึดกรุงพาราณสี ปลงพระชนพระเจ้าพาราณสี และสถาปนาพระอัครมเหสีของพระเจ้าพาราณสีให้เป็นพระอัครมเหสีของตนด้วย ฝ่ายพระราชโอรสซึ่งคือพระศิวลี หนีออกไปทางช่องระบายน้ำ แล้วรวบรวมญาติ มิตรสหาย และคนที่ยังจงรักภักดี พร้อมแล้วโดยลำดับก็ยกกำลังมาตั้งค่ายอยู่ไม่ไกลจากกรุงพาราณสี ให้ทูตนำสารถึงพระราชาโกศล ยื่นคำขาดว่ามีให้เลือกสองทางคือจะคืนราชสมบัติหรือจะรบ พระราชมารดาทรงสดับสารแล้วได้แอบส่งสารตอบไปว่า ขอให้ลูกอย่ารบ ให้ตัดเส้นทางสัญจรเข้ากรุง ล้อมไว้ให้หมดทุกด้าน ไม่นานชาวกรุงจะเกิดความยากลำบาก ไม่มีน้ำ ไม่มีอาหาร พวกเขาจะจับพระราชาให้ลูกเอง พระราชโอรสได้ทำตามคำของพระราชมารดา ปิดล้อมกรุงพาราณสีไว้เจ็ดปี เปิดช่องให้ประชาชนนำไม้ น้ำ พืช เข้าออก เพื่อให้ชีวิตพอเป็นไปได้เท่านั้น พระราชมารดาทรงรู้การเปิดช่องนั้น จึงส่งสารไปว่า เจ้าอย่างโง่เปิดช่องเข้าออก ให้ปิดการเข้าออกทั้งหมด พระราชโอรสทรงปิดทุกช่องทางต่ออีกเจ็ดวัน ชาวพระนครก็เดือดร้อน บุกจับพระเจ้าโกศล ตัดพระเศียรไปมอบให้พระราชโอรสแล้ว พระผลของอกุศลกรรมที่ปิดล้อมพระนครเจ็ดปี ทำให้พระศรีวลีราชกุมารต้องทนทุกข์อยู่ในครรภ์เจ็ดปี การปิดทุกช่องทางอีกเจ็ดวัน ทำให้อยู่ในครรภ์อีกเจ็ดวัน พระนางสุปวาสาจึงต้องทรงทนทุกข์อุ้มครรภ์เจ็ดปีเจ็ดวัน การให้อาหารชื่อว่าให้ของสี่อย่าง ครั้งหนึ่ง พระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่นิคมของชาวโกริยะ ชื่อปัจชนิละนิคม ในโกริยะชนบท ครั้นเวลาเช้าได้เสด็จเข้าไปในพระราชนิเวศของพระนางสุปวาสา ประทับนั่งแล้วพระนางได้ถวายของควรเคี้ยวควรดื่มด้วยพระหัตถ์ตนเอง เมื่อเสวยเสร็จแล้ว พระพุทธเจ้าตรัสอนุโมทนาว่า ดูก่อนสุปวาสา อริยสาวิกา เมื่อให้โภชนาหารเป็นทาน ชื่อว่าให้สิ่งสี่อย่าง แก่ผู้รับทานทั้งหลาย คือ หนึ่ง ให้อายุ หมายถึงผู้รับทานนั้นนำไปบริโภคแล้วมีชีวิตอยู่ได้ สอง ให้วรรณะ คือผู้รับบริโภคแล้วมีผิวพรรณผ่องใส เอิบอิ่ม สาม ให้สุขะ คือผู้รับบริโภคแล้วมีความสุขกายสุขใจ สี่ ให้พละ คือผู้รับบริโภคแล้วมีกำลังกาย ครั้นเมื่อให้อายุ วรรณะ สุขะ พละแล้ว ผู้ให้เองก็ย่อมเป็นผู้มีส่วนที่จะได้รับ อายุ วรรณะ สุขะ และพละอันเป็นทิพย์ ประณีต ดุจพวกเทวดาได้รับ อันเป็นของมนุษย์บ้าง ดูก่อนสุปวาสา อริยสาวิกา เมื่อให้โภชนาหารเป็นทาน ชื่อว่าให้สิ่งสี่สถานนี้แก่ปฏิคาหกทั้งหลาย บุคคลให้โภชนาหารอันปรุงแต่งแล้ว อันสะอาด ประณีต มีรส ถึงพร้อมด้วยรส ทักษิณาทานที่บุคคลให้ในท่านผู้ดำเนินตรง คือพระขีณาสพ ผู้ประกอบด้วยจรณะ ผู้ถึงความเป็นใหญ่ คือมีภูมิธรรมสูง พระพุทธเจ้าทั้งหลายทรงสรรเสริญว่าเป็นทักษิณา คือการให้ที่รวบรวมบุญด้วยบุญ มีผลมาก บุคคลเหล่าใดระลึกถึงทักษิณาทานเช่นนั้น ย่อมเกิดความยินดี ขจัดเสียสิ้นซึ่งมลทิน คือความตระหนี่ พร้อมทั้งมูลรากในโลก คืออกุศลมูลสาม ย่อมเป็นผู้ไม่มีตำหนิ ย่อมเข้าถึงฐานะอันเป็นสวรรค์